สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็เห็นภาพบรรยากาศข้างหลังนะคะ จะเป็นป่ายางที่ตัดได้แล้วนะคะ ที่กรีดได้แล้วเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาในหัวข้อคลิปที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยนะคะว่าพันยาง สามพัน นะคะ ก็คือพันสามเก้าศูนย์สี่ พันหกร้อยธรรมดา พันสองห้าหนึ่งนะคะ พันไหนที่ทนแล้งได้ดีที่สุด พันไหนที่ไม่ค่อยทนแล้งนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อนี้นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูในหัวข้อหรือประโยชน์ต่างๆนะคะ ในอของพันยางแต่ละพันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าพันไหนนะคะ ระหว่างสามพันนี้นะคะ ที่ทนแล้งได้ดีกว่ากันค่ะแล้วในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากทางศูนย์วิจัยยางนะคะ ที่ได้ให้ข้อมูลต่างๆมาให้ความรู้นะคะ ให้แก่พวกเรานะคะ ชาวเกษตรกรเนาะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพันแรกนะคะก็คือพันหกร้อยนะคะ จะเอา ต้องขอบอกว่าจะเอาคุณสมบัตินะคะต่างๆของทั้งสามพันนะคะ มาเล่าให้สู่เพื่อนๆฟังเนาะแล้วพอ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่า พันธุ์ไหนนะคะที่ทนแล้งได้ดีกว่า และพันธุ์ไหนที่ทนแล้งไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันในช่วงท้ายดีกว่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะไปฟังประโยชน์นะคะ คุณสมบัติของพันธุ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือพันหกร้อยธรรมดานะคะ ค่ะ ไปกันเลยจ้า ค่ะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันยางหกร้อยนะคะ เรามาพูดถึงพันยางหกร้อยกันดีกว่านะคะ พันยางหกร้อยนะคะ ความต้านทานปานกลางนะคะ ต้านทานลมนะคะ เขาจะต้านทานปานกลางนะคะ ข้อจำกัดพื้นที่ที่ปลูกนะคะ ปลูกได้ในพื้นที่ที่ลาดชัน ไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ที่มีหน้าดินตื้นนะคะ และพื้นที่ที่มีระดับน้ำใต้ดินสูงนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่มีการปรับตัวได้ดีในทุกพื้นที่ การเจริญเติบโตดีและผลผลิตเพิ่มในช่วงอายุมากขึ้น ไม่ควรปลูกในพื้นที่ที่มีฝนตกชุกนะคะ เนื่องจากค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคใบร่วงนะคะ ไฟทอปเทอร่า โรคเส้นดำ หกร้อยนะ พันหกร้อยนะคะ ที่ เพื่อนๆถามมานะคะว่าเขาควรปลูกในที่แบบไหนนะคะ ค่ะ เรามาดูพันสองห้าหนึ่งกันบ้างนะคะ พันสองห้าหนึ่งนะคะ เขาควรปลูกในที่นะคะ ต้านทานปานกลางนะคะ คือต้านทานลมปานกลางนะคะ ข้อจำกัดพื้นที่ที่ปลูกนะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ที่ลาดชันนะคะ พื้นที่ที่มีหน้าดินตื้น และพื้นที่ที่มีระดับน้ำใต้ดินสูงนะคะ อันนี้ก็คือสองห้าหนึ่งเนาะ ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง ยางพันธุ์นี้นะคะ ในระยะยางอ่อนจะอ่อนแอมากต่อโรคใบจุดให้กรีดที มากกว่าวันเว้นวัน เพราะต้นยางจะแสดงอาการเปลือกแห้งมาก เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มใหญ่ไม่ควรปลูกด้วยระยะปลูกน้อยกว่า สามคูณเจ็ด เมตรนะคะ อันนี้ก็คือ สองห้าหนึ่ง นะคะ ข้อสังเกตนะคะ แล้วก็ข้อแนะนำนะคะ ในไม่ควรปลูกในพื้นที่ที่ลาดชันนะคะ พื้นที่ที่มีหน้าดินตื้นและพื้นที่มีระดับน้ำใต้ดินสูงนะคะอืม อันนี้เป็นยางพันสองห้าหนึ่งนะคะ ใบเขาก็แตกต่างอยู่แล้วเนาะ ค่ะ เรามาดูยางพันสามเก้าศูนย์สี่กันบ้างนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นนะคะ นี่ก็คือพันยางพันสามเก้าศูนย์สี่เนาะ ยางพันเก้าศูนย์สี่นะคะ เขามีการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมในที่ต่างๆได้ดีนะคะ ต้านทานโรคใบร่วง ไฟทอปเทอร่าและราแป้งได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นยางสายพันธุ์ชั้นดี ที่ให้ผลผลิตสูงทั้งให้ผลผลิตเนื้อยางแห้ง เนื้อไม้อีกทั้งยังทนต่อโรคและทนแล้งได้ดีอีกด้วยนะคะ อันนี้สามารถทนแล้งได้ดีอีกด้วยนะคะ ก็คือพันยางพันสามเก้าศูนย์สี่เนาะค่ะ ในที่ที่ได้ฟังข้อมูลมาทั้ง สามพัน นะคะทุกคน อ่า เจ๊ก็คิดว่านะคะ ทั้ง สามพัน นะคะ ดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลยนะคะ ทุกสภาพอากาศดีหมดเลยนะคะ แต่ เพื่อนๆนะคะ ถามมาว่าแล้วพันธุ์ไหนล่ะ ที่ต้องต้านทาน หน้าแล้งได้ดีกว่านะคะ ทนแล้งได้ดีกว่า อันนี้ก็ได้เอาข้อมูลอ้างอิงมาจากทางศูนย์วิจัยนะคะ ในส่วนตัวแล้ว อขอสรุปเป็นว่า สามเก้าศูนย์สี่ เขาจะทนแล้งได้ดีนะคะทุกคน แต่ทั้ง สามพัน ดีหมดเลยนะคะทุกคน เพราะเขา เป็นยางพันธุ์ดั้งเดิมเนาะที่พวกเราปลูกกันมานานแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าทั้ง สามพัน ดีหมดเลยนะคะทุกคน มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละสวนเนาะ แต่ละแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ แต่ถ้าใคร สนใจพันธุ์ไหนๆนะคะ ก็ลอง อาหาข้อมูลศึกษาเอานะคะว่าพันธุ์ไหนดีกว่าพันธุ์ไหน ชอบพันธุ์ไหน ควรที่จะปลูกในพื้นที่แบบไหนนะคะทุกคนจ้ะ ค่ะและบทสรุปในวันนี้นะคะก็ เป็นการสรุปนะคะในขอเป็นการสรุปในส่วนตัวของตัวเองนะคะในความคิดเนาะ ใน ความคิดที่ได้ให้ข้อมูลได้ ได้อ่านได้หาหาข้อมูลมานะคะก็ขอสรุปเป็นว่าสามเก้าศูนย์สี่เขาทนแล้งได้ดีนะคะทุกคน เพราะว่า จากการที่ เราได้ฟังข้อมูลนะคะเมื่อกี้ที่ได้เล่าข้อมูลให้กับเพื่อนๆฟังนะคะก็ จากการดูข้อมูลแล้วนะคะสามเก้าศูนย์สี่จะทนแล้งได้ดีนะคะทุกคน แต่ถ้าพันธุ์ไหนนะคะอ่าอย่างเช่นพันหกร้อย พันสองห้าหนึ่ง ใน โดยรวมแล้วนะคะเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะคะเขาก็สามารถที่จะทนแล้งได้นะคะก็คือเขาก็ได้ทนแล้งได้ตามธรรมดาของเขาเนาะแต่ถ้าจะให้เห็นความคิดเห็นในส่วนตัวนะคะเจ๊ก็ขอบอกว่าสามเก้าศูนย์สี่เขาทนแล้งได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าได้ฟังข้อมูลมากับเพื่อนๆเมื่อกี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลนะคะหรือคำถามดีๆนะคะจากเพื่อนๆนะคะว่า ในคำคำถามในหัวข้อในแต่ละข้อนะคะถ้าเจ๊ชงนะคะ ไม่รู้หรืออะไรนะคะก็จะถามข้อมูลจากหลายๆคนนะคะแล้วก็มาตอบกับเพื่อนๆนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะก็จะพยายามนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้สิ่งดีๆนะคะเหมือนกับที่ ตัวเจ๊ชงเองนะคะก็อยากได้สิ่งดีๆนะคะก็อยากให้ทุกคนได้สิ่งดีๆเหมือนกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะขอบคุณทุกคนนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะมาพูดมาคุยกับเจ๊ชงบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าเจ๊ชงเองนะคะก็ไม่ค่อยรู้อะไรไปหมดซะทุกอย่างนะคะก็ต้องอ่า ถามเพื่อนๆบ้างนะคะบางทีเพื่อนๆอาจจะรู้กว่าเจ๊ชงก็ได้นะคะต้องอ่าขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ แล้วนะคะถ้าใครนะคะคนไหนนะคะอยากจะติดต่อเรื่องพันยางนะคะพันยางพันหกร้อย พันสองห้าหนึ่งนะคะพันสามเก้าศูนย์สี่นะคะก็ติดต่อได้เลยนะคะทางเบอร์โทรนี้เลยจ้าศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่นะคะเป็นเบอร์เจ๊ทะนะคะเขาเป็น เจ้าของปลาหลำยางนะคะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอ อ่าจากเพื่อนๆด้วยเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนาะก็ เรามารอ ชมพร้อมๆกันค่ะ